กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบที่เคารพค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนปอพานพิทยาคมราชบังคลาภิเษกขออนุญาตนำท่านเยี่ยมชมห้องน้ำสุขาดีมีความสุขของพวกเราค่ะ
จากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการโรงเรียนของเรามีการปรับปรุงห้องน้ำให้มีความสะอาด สะดวก สบายและสวยงาม และถูกสุขลักษณะค่ะ
ห้องน้ำของเรานะคะมีทั้งหมดหกห้องค่ะ แบ่งแยกอย่างชัดเจนคือ ชายสามและหญิงสามค่ะ ภายนอกนะคะ มีกระจกสองหน้าค่ะ
มีอ่างล้างมือและมีน้ำที่สะอาดค่ะ มีเจลล้างมือ มีถังถังขยะที่ปิดฝาค่ะ
บริเวณภายนอกนะคะร่มรื่น ปลอดโปร่ง และมีที่นั่งพักสำหรับนักเรียนค่ะ ส่วนภายในนะคะ
ทางโรงเรียนของเรามีการปรับปรุงโถนั่งธรรมดาให้เป็นโถนั่งชักโครกทุกห้องค่ะ
มีถังน้ำสำรองที่มีฝาปิดค่ะ เพื่อป้องกันยุงลาย มีความสะอาดและมีกลอนล็อกประตูที่แน่นหนา มีแสงสว่างเพียงพอค่ะ
มีความสะดวกมีสายฉีดน้ำและมีกระดาษสำหรับห่อผ้าอนามัยของผู้หญิง และมีถังขยะค่ะ
โรงเรียนปอพานพิทยาคมราชมังคลาภิเษก
โรงเรียนปอพานพิทยาคมราชมังคลา ขอขอบคุณค่ะ